สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
Wow, bird.
Lunee channel ค่ะ ยังอยู่ที่สวนไม้ดอกไม้ประดับ
Same me, huh? Beautiful same me.
การจัดสวนแนวธรรมชาติของ
Yeah. Yes.
Red Cow Farm
You can sit down there. You can sit there.
อยู่บนยอดเขาเลยนะคะ
It's beautiful same me. Yeah.
สวยงามประทับใจค่ะเพื่อนๆค่ะ
Wait a minute.
เดินไปด้วย ถ่ายทำไปด้วยก็กล้องก็ส่ายไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่
Really?
เป็นฤดูสปริงของที่นี่นะคะ รัฐนิวเซาท์เวลส์ประเทศออสเตรเลีย อยู่ห่างจากซิดนีย์ประมาณ บริเวณสวนนี้นะคะ น่าจะประมาณ 2 ชั่วโมงในการขับรถ แต่ว่ารุ่นนี้เดินทางห่างจากที่พักก็ประมาณ ชั่วโมงกว่า
Maybe there is toilet.
ที่นี่ธรรมชาติอุดมสมบูรณ์
You want to go to toilet? No? Sure?
No. แค่เดินเข้ามาในสวน เสียงนกร้องก็ให้ความรู้สึกเป็นธรรมชาติแล้วก็สดชื่นนะคะเพื่อนๆคะเห็นดอกกุหลาบกอนี้ สวยมากสีชมพูสด ดอกตูมก็เยอะนะคะ เท่าที่สังเกตกุหลาบยังไม่ได้บานเยอะ ถ้ามาถึงในช่วงที่กุหลาบบานเยอะนี่ก็คงละลานตาไปหมดนะคะยังคงเป็นบริเวณริมสระน้ำที่มีต้นไม้ใหญ่น้อย แล้วก็ปลูกไม้ดอกไม้ประดับ เป็นมุมภาพที่สวยงามมากๆเลยนะคะ เพื่อนๆค่ะ บริเวณริมสระน้ำ บรรยากาศแบบนี้อยู่ได้ทั้งวันนะคะ วันที่มาเยี่ยมชมก็ เดินชมกันเป็นประมาณ 2 ชั่วโมงเลยค่ะ เสียดายว่าบางมุมที่ถ่ายทำวิดีโอแล้วแต่ว่ากดบันทึกไม่สำเร็จแล้วก็ไม่ได้ดูคิดว่าสำเร็จเยอะเลยนะคะเพื่อนๆคะเยอะเลยที่ไม่ได้ภาพบันทึกไม่ได้หมด เสียดายมาก ซึ่งเป็นบริเวณที่เป็นสวนดอกไม้ที่กำลังบานสวยงาม เสียดายมากจริงๆ แต่ว่าก็ยังได้ภาพสวยๆมาฝากเพื่อนๆเยอะอยู่นะคะ แนวการจัดสวน
Oh.
ธรรมชาติที่มีทั้งไม้ดอกไม้ประดับ ไม้โชว์ดอกนี่ก็เป็นกุหลาบกอใหญ่เลยนะคะ
Now you happy?
ต้นใหญ่เลยแต่ว่ายังไม่ได้บานดอกตูม
Yep.
Before
เต็มเลยนะคะ กุหลาบสีขาว เป็นซุ้มเลยนะ สวยงามมากบริเวณนี้ก็จะมีที่นั่งให้บันทึกภาพแล้วก็มีประติมากรรมที่วางสอดแทรกมานี่มาเจอแล้ว มาเจอความงามของไอริสใบด่าง ดอกสีชมพู อยู่ข้างบ่อน้ำเลยสวยงามมากค่ะเพื่อนๆค่ะใบริสไอด่าง ใบริสด่าง ไอริสเป็นไม้ที่ชอบความชุ่มชื่น
Yep.
เคยปลูกที่บ้านเรา พอลืมรดน้ำ 2-3 วันก็เรียบร้อยเลยนะคะใบไม้กำลังเปลี่ยนสี